2007 นะคะ ผ่านมา3 ปีไหม โอ้ อันนี้ทำไมห้อง เราย้ายไม่ได้ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าจะมา อยู่กับคนอื่นไหม เช่าหอกับเพื่อนไหม น่าจะอยู่มหาลัยแล้วนะคะ โอเค มาดูแต่งห้องนี้กันก่อนเลย หนังสือ น่าจะเกมนะคะ แล้วก็เอาเกมไว้กับเกม เพราะนี่น่าจะเป็นเกมเหมือนกัน นี่ก็เกม figure โอเค เกมอีกแล้ว อันนี้ คืออะไรอ่ะ ไว้ได้แค่ตรงนี้ด้วยดิ เสื้อนะคะ ไม่น่าจะต้องอยู่ตรงนี้ เสื้ออันนี้ อ๋อ นี่ไง มีห้องคนอื่นจริงด้วย แสดงว่าน่าจะมาเช่าอยู่กับเพื่อนนะคะ ขอห้อยเสื้อก่อนนะ อุ้ย รูปนะคะ จอยเกม อะไรอ่ะ คืออะไร เครื่องเล่นเทปใช่ไหม ก็จอยเกม เกมอีกแล้ว ไว้ด้านล่างก็ได้นะคะ เกมอีกแล้ว อ่ะ เกมอีกแล้ว เรานี่มันเกมเมอร์จริงๆ อันนี้คืออะไร เบาะนอน ฝากไว้ก่อน เกมอีกแล้วนะคะ <laughs> เกมเยอะจัดๆ อุ้ย เกาะรูป เอ๊ะ ฝากไว้ก่อน เอ๊ะ อันนี้ไม่ควรจะอยู่ในห้องนี้ไหม อ่ะ วางไปก่อน อุ้ย อันนี้ไม่ควร นี่ก็เกมอีกละ นี่ก็เกมอีกละ อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นบอร์ดเกมนะคะ ฝากไว้ก่อน อันนี้เราจะย้ายไปที่ห้องครัว โอเค ล้างถ้วยบ้างนะลูก แก้ว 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 แก้วเราใหญ่มากเลย ผ้านะคะ ฝากแขวนหน่อย นี่ก็แก้วอีกแล้ว ผ้า ผ้าอีกแล้ว ผ้า อ่ะ ไว้ตรงนั้นแล้วกัน มีชั้นของเราบ้างไหม ไม่มีนะคะ เราก็เก็บกับคนอื่น ที่ปอกเปลือกนมปัง เครื่องปรุง <laughs> เก็บไม่ได้ อ่ะ ตรงนี้ได้ นี่ก็เกลือ อ่ะ ไว้ตรงนี้ได้ ไว้ไปก่อน น้ำมันนะคะ มีด เมื่อกี้เห็นช่อง นี่ไง ใส่มีดได้ อะไรอ่ะ อ๋อ ที่แปะตู้เย็น มีน้องโคอาล่า น้องดาว แล้วก็หัวใจนะคะ เราย้ายของคนอื่นไม่ได้ด้วย แล้วก็แปะให้มัน abstract จานนะคะ วางทับไปเลย ถ้วย จานอีกแล้ว ถ้วยอีกแล้ว อ่ะ จานเล็ก ดูเราไม่เข้าพวกเลยนะ เห็นไหม <laughs> อุ้ย กดผิด น้ำ เปิดตู้เย็นไม่ได้ <laughs> ทำไมวะ น้ำมันควรจะอยู่ในตู้เย็นไม่ใช่เหรอ อันนี้กระทะ ทองแดงไหม อ่ะไว้ในนี้ได้นะคะ อะไรอ่ะผ้าขนหนูเหรอ อันนี้อีกแล้ว ยาฆ่าแมลงนะคะ ควรจะอยู่กับอะไรอย่างนี้ไหม ถุงคิดเมด เมดคิดอะไรสักอย่างหนึ่งสกอตไบรท์ อ่ะไว้ตรงนี้ได้ อันนี้ก็ไว้ตรงนี้ได้ เคียง โอเค อันนี้เราควรจะย้ายไป ในห้องน้ำนะคะ ที่ห้อยมีไหม นี่ไง โอเค แปรงฟัน เดี๋ยวเราไม่มีแก้วอ่ะ หรือมันมี เดี๋ยวเราลองเปิดดูก่อน ยาสีฟันนะคะ ที่โกนหนวด อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ อ๋อ ชั้นกลางของเรานะคะ อันที่โกนหนวด ที่ตัดเล็บ ไม่ใช่ที่โกนหนวด ที่โกนขนไหม เราเป็นผู้หญิงหรือเปล่า อาจจะโกนขนหน้าแข้งอะไรเงี้ย <laughs> พอแต่งหน้านะคะ นี่อะไรอ่ะ อันนี้เราก็ไว้ด้านบนก็ได้นะคะ น้ำหอม นี่เปิดได้ไหมเปิดได้ เอาเก็บเลย อุ้ย ไปขัดส้วมเหรอ อันนี้ เอาไว้ตรงนี้ได้นะคะ น่าจะเป็นพวกแชมพู โอเค อันนี้คืออะไร หรือว่าอันนี้ไว้ด้านล่าง อันนี้ไว้ด้านใน อ่ะ โอเค ไม่มีแก้วจริงด้วย เราไปขโมยแก้วมาสักอันหนึ่ง เอาสีฟ้าแล้วกัน อ่ะ อุ้ย เต็มไหมเนี่ย อ่ะ ไม่เต็ม ไม่เต็ม แล้วเนี่ย ไปด้านในนี้เหรอ หรือว่าเรา <laughs> เอาแขวน เดี๋ยว มันไม่ควรจะเอาแขวนไหม เออ เอาไว้ด้านในห้องน้ำก่อนแล้วกันนะคะ จัดห้องนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ห้องนอนไว้หลังสุด หนังสือเล่มใหญ่ เล่มใหญ่อีกแล้ว อันนี้เล่มบาง เล่มบาง อ่ะ น่าจะเรื่องเดียวกันนะคะ <laughs> ยืนด้วยกันไปก่อน นี่อะไรอ่ะ ไดอารี่เหรอ ถ้าไดอารี่เราอยากเก็บไว้ในห้องนะคะ กองมาตรงนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย นี่ก็อยากไว้ในห้อง อุ้ย น้องไก่ น้องไก่ อยู่ตรงนี้แล้วกัน ลูกเจี๊ยบ น่าจะมาด้วยกันนะคะ น่าจะเซตเดียวกัน อันนี้ อ่ะ วางตรงไหนได้วางไปก่อน กรอบรูปนะคะ กรอบรูปอีกแล้ว หอไอเฟล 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 วาง อ่ะ วางหลังน้องไก่ รถ ตุกตุก มันคือรถอะไร รถบัส รถ นั่นแหละ สักรถหนึ่ง อันนี้วางกับหอไอเฟลไม่ได้ วางด้านล่างก็ได้ หนังสืออีกแล้ว ไว้ตรงไหนได้บ้าง ไว้ตรงไหนได้บ้าง อ่ะ เล่มใหญ่เต็ม <laughs> น้องไก่อ่ะ น้องไก่ย้ายไปอยู่ด้านบนได้ไหม หอไอเฟลไว้ตรงนี้ งี้ เล่มเล็ก โอเค เราเอาน้องแมวไปไว้บนเตียงนะคะ แล้วก็เอา หนังสือมาเก็บไว้ ใช่ไหม มันเก็บได้ นี่ไง แต่ของเยอะมากเลย จัดคอมก่อน หน้าจอต้องอยู่ไกลๆนะคะ ระวังเสียสายตา อันนี้น่าจะเคสคอม อ่ะ ไว้ด้านล่าง นี่ไง เห็นไหม มันต้องมาอยู่กับหมวดหมู่เดียวกัน รูปแปะไม่ได้เหรอ แปะตรงนี้ นี่ไง เห็นไหม ไดอารี่ของเรา สีเหรอ อ่ะ วางไปก่อน สีอีกแล้ว เนี่ยสีอีกแล้ว สีอีกแล้ว ไอ้หนู อ่ะ ยังลบ อุปกรณ์การเขียนการเรียนของเขา นี่อะไรโน้ต ไดอารี่อีกแล้ว นาฬิกา นาฬิกา เขาเรียกว่าอะไร โปสเตอร์เหรอ รูปภาพแปะ มีหลายรูปมากเลย พอไหมเนี่ย หรือหมดแล้ว อันนี้ไว้ในเกได้นะคะ ไม้แขวน คืออะไรอ่ะ อันด้านบนนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้เมาส์ปากกาเหรอ อ่ะ แผ่นรองเมาส์นะคะ อ่ะ แป้นพิมพ์อ่ะ อ๋อ โอเค นึกว่าจะไม่มาซะละ อันนี้ก็น่าจะเป็นไดอารี่นะคะ ไว้ด้านอีกนี้นะกัน ไว้ด้านอีกนี้คืออะไรวะ ไว้อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยว เอาที่มันเป็นสันอย่างนี้เหมือนกัน ไว้ด้วยกัน หนังสือเยอะจัง อ่ะ ตรงนี้ก็เก็บได้เหรอ หรือมันไม่ควรจะเก็บตรงนี้วะ ไว้อีกฝั่งนึงก็ได้นะคะ เกม อันนี้จะเป็นแผ่นเกมนะ คิดว่า หนังสืออีกละ ทำไมขยันจังลูก ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเป็นสิ่งที่ดี Type เรียนอะไรเนี่ย ออกแบบเหรอ รู้สึกจะมีเนี่ย มันมีเมาส์ปากกา มีเมาส์ปากกา มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ห้องนั้นมันมีที่เย็บชุดด้วยอ่ะ นี่โปสเตอร์ ไม้แขวนเสื้อนะคะ อันนี้เป็นที่แขวนกระโปรงแน่เลย เดี๋ยวนะ อ๋อ มันมีฝั่งเดียวใช่ไหม เดี๋ยว เราอยากให้มัน อยู่ด้วยกันอะ อ่ะ อย่างนี้แล้วกันนะคะ กางเกง เดี๋ยวนะ เอาพับไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ก็กางเกง นี่อะไรอ่ะ จานล่อน จานบิน รองเท้า เป็นนักกีฬาเหรอลูก เดี๋ยว นี่อะไรอ่ะ ที่ใส่ถุงเท้าเหรอ ที่แบบเอาถุงควบเท้า <laughs> เข้าใจถูกไหม เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ย บรา เดี๋ยว บรา ถุงเท้า กระเป๋า ฝากไว้ก่อน เสื้อ เดี๋ยว <laughs> ปิด เสื้อแขนยาวต้องแขวน เดี๋ยวขอถอดเสื้อนี้ไว้ก่อนนะคะ เผื่อต้องพับ เผื่อมันมีอะไรให้แขวนเยอะ ชุดทำงานเหรอ ชุดทำงานพิเศษอะไรงี้ไหม อันนี้อะไร เสื้อโยคะเหรอ ชุดนอน เดี๋ยว ทำไมมันไม่เข้าคู่กันนะ อันนี้ไง อันนี้คู่นี้ อันนี้เสื้อ ถังขยะ ดัมเบลเหรอ หมวกทำงานไว้ด้วยกันนะคะ อันนี้ ถุงเท้า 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 หนังสืออีกแล้ว ถุงเท้า อ่ะ มีกกนละ น้องบรา รองเท้าไม่ใช่คู่เดียวกันสักอันเลยเว้ย อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน หรือมันควรจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งวะ ออกมาก่อน เพราะว่าอีกฝั่งมันเป็นแบบโล่งๆเงี้ย คิดว่าน่าจะเก็บได้เยอะกว่านะคะ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวดิ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ นี่ไง <laughs> ไม่ค่อยเรียบร้อยเลยอ่ะ นี่ก็กางเกง อุ้ยเดี๋ยว ยา กางเกงแบบ กางเกงไม่ใช่กางเกงยีน กระโปรง กระโปรงต้องแขวน น่ารัก กรุบกริบ นี่ก็เสื้อนะคะ อันนี้พับได้ อันนี้พับไปเถอะ นี่ก็พับ เสื้อกันหนาวต้องแขวน อุ้ย น้องหมู เกียรตินิยมอะไรไม่รู้ เรียนจบหรือยังเนี่ย นี่หรือว่าเรียนจบแล้ววะ ยังดิ หรือว่าเรียนจบแล้วแล้วมาทำงาน ก็ไม่แน่ ถุงเท้าเยอะจัง หลายไซส์หลายขนาดให้เลือกสรร ถุงเท้าครับ ถุงเท้า อันนี้อะไร เสื้อ เสื้อ อ่ะ แฟ้มงาน กกน กระโปรง กระโปรงต้องแขวน หมดแล้ว <laughs> มีของนี่เยอะเลย กระโปรงนะคะ อันนี้แฟ้มงาน อ่ะ งั้นก็อยู่ข้างในแล้วกัน มันแดงอะแต่วันนี้ถูกแล้วนะคะ น่าจะเป็นเสื้อโยคะเหมือนที่บอก เสื้อ อ่ะ อันนี้ก็เสื้อ เดี๋ยวแล้วเราจะ อ่ะ กางเกงเก็บด้วยกันก็ได้ ชุดนอน อันเนี้ย มันไม่มีคู่อ่ะ อยู่ด้วยกันไปเลย นี่ก็เสื้อนะคะ อันนี้คืออะไร เก็บในนี้เลย ห้องนี้ อ่ะ ไม่มีแดงแล้วนะคะ ไปดูห้องนี้ ไม่มีนะคะ อ่ะ อันนี้คืออะไรก่อน มันไปไว้ในห้องนอนไหม น่าจะเป็นคล้ายๆกับเสื่ออันนี้ อ่ะ จริงด้วย อ่ะ เนี่ย แล้วฉันจะเอาไว้ตรงไหนอะ นี่เหรอ อ่ะ ไว้ได้ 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 อันนี้มีอะไรแปลกไหม ไม่มีเนาะ ไม่มีนะคะ ห้องนี้ อ่ะ ลำโพง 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 อ่ะ ไว้นี่ได้ แต่นี้ไว้ไม่ได้ ไว้ไหนเนี่ย อ่ะ เรียบร้อย เราก็จะไปถ่ายในห้องนอนเหมือนเดิมนะคะ เปิดไปสักตู้หนึ่งไหม อันนี้ ชึบ อ๋อ ไม่ เปิดไว้ก็ไม่เห็น ปะโถ This was big day. I'm ready to be for bed นะคะ March อ๋อ โอเค